สวัสดีวันวาเลนไทน์ตอนเย็นนะ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ Valentine's Day วันนี้
แรงยังแรง
วันนี้มีโปรดีๆนะ ป้าวรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้า สวัสดีวาเลนไทน์ด้วยนะคะสวัสดีป้าพะเยารักนะคะวาเลนไทน์พี่ยงสวัสดีค่ะ
ทักทายในช่องมนโอมเป็นก็โอมแล้วก็ป้าแตน Channel วันนี้ไลฟ์สามช่องเลย
รักนะคะรักนะคะทุกคน
เพราะว่าอยากให้ทุกคน Happy Valentine กันทั้งสามช่อง
สวัสดีค่ะป้าจุ้ยภูเรือสวัสดีค่ะ
สามช่อง
เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวแอน
สุ
แอนอย่าลืมนะพรุ่งนี้ก็ได้ปริ้นเวรให้กับยูทูบเบอร์ทุกคน
เนี่ย
เอาไว้ที่ร้านกาแฟหนึ่งชุดแล้วก็ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชุด
วา
เวรที่ป้าจัดให้ดูแลร้านปู่เบื้องต้นก่อนนั่นน่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่า
มน
เพราะว่า
สวัสดีค่ะพี่นงรัก
อ่าไม่อยากให้ทุกคนละเลยลานปู่ปริจิตรนาคราชเพราะว่าลานปู่นี่คือสำคัญที่สุด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกจุด
จัดโปรเหรอคะใช่ค่ะป้าวรพีอย่าลืมโปรพิเศษให้เอฟเฟมิลี่ด้วย
คนต้องอยู่ที่นี่
มามาเข้า
นะคะวัน
ตามช่องเลย
มาคุณผู้ชมเข้ามาเข้าม
นี้นะคะ
แลนเป็นแล
นะคะ
า
นแลนเป็นแลน
ใครเนาะจะมอบความรักให้กับเราด้วยการ
อ่าตามหัวข้อนะ
สั่งโปรโมชั่นให้กับเรานะจ้ะ
ท่อตันแล้วมันเลยนะ ใครใครบางคนบอก เออโดนท่อตันแล้วฉันมันเลย
น้องแอนรอลุ้นอยู่นะคะ
มันปากเลย เป็นไงล่ะ พอบอกพอเขาบอกท่อตันมาฉันอยู่ไม่ได้เลยไม่มีความสุข
กุหลาบก็ไม่มีใครให้ กุหลาบก็ไม่มีใครให้แต่เอฟ
ร้อนรนกระวนกระวายเหมือนโดน เหมือนโดน
ซีให้กุหลาบมาแล้วในไลน์
ไอหมามุย ถล่มทลายในร่างกายของฉันอะไรประมาณนี้ รู้สึกแบบ ทุรนทุรายทำใจไม่ได้ วันนี้จะจัดโปรนะคะทุกคนแจ้งก่อนแจ้งก่อน แจ้งก่อน จัดโปรไปกัดไปนะคะ กัดไปจัดไป ทั้งกัดทั้งจัด มีโปรปลาร้ามีคอลลาเจน มีสบู่ มีโลชั่น โลชั่นยังยังคิดไม่ออกว่าจะทำแบบไหน มันถึงจะแบบลงตัวก็ยังไม่ได้อยู่แต่ว่าปุ๊บปั๊บก็คิดเอาแล้วละกันนะคะ แล้วก็มีเซรั่มด้วย มีเซรั่มด้วย อ่ากาแฟเนี่ยมาวันที่ยี่สิบนะคะ กาแฟมาวันที่ยี่สิบก็เลยจัดโปรไว้เลย เพราะว่า
เอฟ ซีท่านไหนที่สั่งกาแฟรอก่อนนะคะครีมกันแดดก็เหมือนกันนะคะรอ
มันเป็นจังหวะที่เราเราจัดโปรพิเศษในวันวาเลนไทน์วันแห่งความ
โปร
นะคะ
รักนะคะ
โปร pre-order ไว้เลย
อ่าก็เลย pre-order ไว้เลยนะวันที่ยี่สิบสอบถามแล้ว อ่าใช่ค่ะจัดไปกัดไป จัดไปกัดไปกินไป อืม ปลุกตัวเองก่อนปลุกตัวเองก่อน เดี๋ยวปลาร้าก่อน อ่า แมนใครมีประโยชน์ แต่ถ้าไม่ออกตังค์กันซื้อก็ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ได้กิน <laughs> มันก็จะกลายเป็นไรประโยชน์ ไอ ปลาร้าแต่ปลาร้าก่อนนะแอน ปลาร้านะทุกคนอ่าปกติจะแบบบางคนก็นี่ต้องแบบสำหรับโปรนี้เนี่ยต้องสั่งสิบสองขวดถึงจะได้นะต้องสั่งสิบสองขวดถึงจะได้นะคะหกขวดแรก
อย่าลดเลย
หกขวดแรกเนี่ยสองร้อยสามสิบอ่า หกขวดที่สอง หนึ่งร้อยสิบสี่บาท
ต่อไปเลขไทยเป็นไงครับ
อ่าหนึ่งร้อยสิบสี่บาท ก็จะเป็นก็จะรวมเป็น
เซเว่นแล้วเนาะ อยู่เซเว่นแล้ว
เอ่อ
ที่หมองคือ
สิบสองขวดสามร้อยสี่สิบสี่บาท มีด่านขั้นนะป้าวสันวะ ช่องป้าแตนมีด่านขั้นแล้วเพราะว่าเราลบแดงออกเยอะมาก แดงแบบทำไมป้าแต่ก่อนช่องป้าเขาบอกว่ามันไม่มีโฆษณาเพราะว่า ไอ้ เครือข่ายมาสเตอร์เขาขายมาสเตอร์เขาไอ เราใส่ดนตรีใช่ไหมคะใส่ดนตรีใส่เพลงไปเนี่ยเหมือนมันลื้อหมดเลยใส่อะไรก็แดงหมดไปแก้แบบเกือบเป็นพันคลิปอะทุกคนเกือบแบบว่าทุกคลิปที่ถ่ายไปน่ะ เออต้องต้องแก้ตัดเสียงออกตัดเสียงออกหมดเลยโอ้ไม่ไหว หลังๆก็เลยไม่ใส่เพลงกันแล้ว จัดปลาร้าก่อนปลาร้าก่อนนะคะทุกคนลุงป้าปลาร้านัวนะคะอ้าวค่อยจับมามีแต่สีส้มเลยเพราะหมูตาโอ้ยจับผิด นึกว่าสีแดง
อืม
ไอ้ขวดสีแดงมาดิ
สีแดงมีอยู่
อุตส่าห์ไปเอาในกระดังมาก็อ่ะ จับสีส้มมาสองขวด เหมือนสีส้มขายดิบขายดีไหมเนี่ย ปลาร้านะคะใครสนใจนะคะทุกคนหกขวดสองร้อยสามสิบ สิบสองขวดสามร้อยนั้นนะคะแพ็คแพ็คแรกนะแพ็คแรกสองร้อยสามสิบถ้ารับแพ็คที่สองไปร่วมด้วยสองแพ็คเนี่ยแพ็คที่สองจะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่บาททุกคนนะคะก็จะเป็นสิบสองขวดสามร้อยสี่สิบสี่บาท
เดินไปกับแม่
ก็วันแห่งความรักเราก็เลยว่าเอ๊ะเราต้องจัดตรงไหนที่มันแบบว่าสักจุดหนึ่งที่เป็น ลงท้ายด้วยสิบสี่ไง ก็เลยสรรหามาสรรหามาก็ได้ประมาณนี้แหละ ว่าหกขวดแรกคือสองร้อยสามสิบ
ทำไมตรงนี้มันมืดจังเนาะ
สิบสองขวดนะถึงจะได้นะ โหล อย่างละครึ่งโหลส่งเสรภูมิฮักเธอจ้าเธอรักบ้านเกิดมากเธอเสรภูมิตลอดเลย <laughs> จัดไปจัดไปค่ะนะคะ ใช้ไม่ทันครับป้าเพิ่งรับเมื่อวานจ้าต้องดูว่าเฮ้ยเพิ่งมาเพิ่งมาก็เบรกไว้ก่อนนะเพิ่งเบรกไว้ก่อน ไอถ้าเหลือขวดสองขวดอย่างนี้ก็จัดไปจัดไปสำหรับโปรพิเศษนะคะสิบสองขวดสามร้อยสี่สิบสี่บาท
ฮัลโหล
ลุงป้าปลาร้านัว
โอ้
ตำแซ่บตำนัวอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เออ
เล่าละเมิดแหละ
เออละเมอเลย
ฮะ
ไปสิเมื่อ
ภาษาละค
เออคำเมื่อโลดเมื่อโลด
ป้า มันขาดอีกหกร้อยอ่ะ
อะไรหกร้อยอ่ะ
เจ้าให้ค่อยสองพันเอ็ด
อ่า
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดเหรอ เก้าคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
เท่ากับ
เออ
มันเอ็ดเอ็ดมันเจ็ดเจ็ด
ก็เธอก็ช่วยกันคิดอยู่กับฉัน
แอน ปุ๊
ก็ถาม
ยาเขาเรียกเขาเรียกมามานี่ก่อนแล้วเอาอะไรนี่ มาปุ๊แอน
อ่ะมันมีความลับจังเลยอ่ะ ฮะ
เอายังมาเลย
มันมีความลับจนเราก็รู้ไม่ได้เลยเหรอเนี่ย มันคืออะไร เอาอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หก โอเคครบ เขาไปเอาอะไรอ่ะ มันก็เป็นความลับป้าดาไม่ไปเอาเขาเหรอ
นะ
เขาไปเอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็เขาก็ไปก็ไปมิจิลีไม่ไม่ได้บอกเลย
อะซุปซิปโซไซอะไรเนี่ย
เออ
เอาตัวเอ็มไปใครแพงเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่
ก๋วยเจียว
โป๊ะไหน
ใส่ใส่พวกกลางเลย
แพงละร้อยตีไปเลยสามสิบบาท มันก็แล้วแต่เบอร์เบอร์ใหญ่
ร้อยอะไร
ร้อยเก้า
เธอเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณมา
เจ้าไปตัดกุหลาบในสวนเหรอ
ใช่ โอเค อย่าบังอย่าบัง พี่แรงห่างไกล
ไม่ว่า
เป็นกำลังใจที่ให้มาเป็นดอกฟ้าที่ให้
ว่าจะซื้อไข่เอาเข้าบ้านสองแผงเก็บใจ
เอาไหมเอาไหม
กลางสักแผงหนึ่ง
เป๊ะ
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ
ให้มา
แน่ใจว่าร้องเพลงถูกอ่ะ
ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงห่างไกล
ขอบคุณ
สายลมที่พัด สายตาที่ชุ่มเป็น ให้คุณ
เรียกรถพยาบาลด้วย
ร้องลงคีย์ร้องลงคีย์
อ้าวเสือเสือได้มายังไงเอามามามาชี้แจง
ไม่คือ
ยืนทางโน้นใหญ่ทางโน้น
พวกเจ้าไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยตัดของลุงใช่ไหม
เราอยู่กับป้ามามาห้าหกปีแล้วอ่ะเราก็ไม่เคย
ไม่เคยทำแบบนี้
วันวาเลนไทน์เราไม่เคยทำแบบนี้
ไม่เคยค่ะ
อ่า
เออ
เราก็เลยคิดว่าเออทำแบบนี้ก็เป็นการแสดงความรักให้กับป้า
โอ้ มีดอกหญ้ามาด้วยเหรอ
อ่าแล้วก็
คอยใหญ่กว่าหมู
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันพิเศษเราก็อยากแสดงออกแบบง่ายๆนี่แหละ
นี่ง่ายจริงจริง
ครับผม
เป็นงานแห่งความรักอาย่ามอบก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
I love you Valentine Day I love you ป้าแตนอ่ะไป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 
ป้ารักมนรักพี่โอ
ใคร เออเอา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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอาไปไปลูกไปอ่ะเฟิร์นฟางไปลูกไป โอ้ยอ่ะเฟิร์นไปฟางไปลูก เออเออ เอาฟางไปแม่
แอนเสียดายดอกไม้ทำไมเดี๋ยวมา
เอ้ย เออ เออ
ป้าไปเลี้ยงหมา
เลียนแบบเหรอ
เออ อ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้ให้กุหลาบนะคะ
อ้าวใหญ่โตตัวใหญ่ก็เลยใหญ่กว่าโมเลยเหรอ
ทำไมหลานดอกไปวะเนี่ย
อ่า
เข้าเรือให้ค่อย
น้ำตาแทบไหล
ขันหมด
เอา
โอเคขอบคุณค่ะ